สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างคุณภาพสถานศึกษาขนาดเล็ก เพื่อ 1. แก้ปัญหาความขาดแคลนที่จะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนการสอน 2. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 3. ยกระดับคุณภาพให้เทียบเท่าสถานศึกษาขนาดกลางและขนาดใหญ่ กิจกรรมที่วิทยาลัยเทคนิคสิชลดำเนินการ 1. แนะแนวการศึกษาเชิงรุก 2. ปรับปรุงระบบฐานข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา 3. จัดทำแผนกลยุทธ์ 3 ปี 4. พัฒนาสมรรถนะครู บุคลากรทางการศึกษา สู่การยกระดับคุณภาพผู้เรียน 5. พัฒนาระบบการประกันคุณภาพตามมาตรฐานอาชีวศึกษา 2555 ผลจากการดำเนินงาน ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของวิทยาลัยเทคนิคสิชล และส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มมากขึ้น วิทยาลัยเทคนิคสิชลมีระบบฐานข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน ที่นำมาประกอบการวางแผนเพื่อบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการเรียนการสอน และด้านการบริหารจัดการระบบประกันคุณภาพสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนและวิทยาลัยเทคนิคสิชล สู่ความเป็นเลิศทางด้านวิชาการและวิชาชีพต่อไป